เอาละครับวันนี้ผมมาเล่นเกมดราก้อนซิตี้นะครับ ก็จำผมจำเสียงผมได้หรือเปล่า ก็ดราก้อนซิตี้ครับผม กำลัง โอ้ย มันก็อัปเกรดมาใหม่แล้ว ไม่รู้ว่าจะพูดจากไงดี รอมาแล้ว รถเสียก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเสียงผมพูด ไปเลย เร็วๆนะไอ้ดู แล้วก็ไฟไฟ นี่ครับที่หาที่หา <coughs> ก็ใคร ก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเอาชีวิตรอดเหมือนพี่แชมป์ แบบเก่งๆกว่าพี่แชมป์นะครับก็ คอมเมนต์มาได้ครับคอมเมนต์ บอกว่าอยากเล่นอยากให้พี่เล่นไปครับอยากให้น้องเล่นไปครับก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงหมด ให้ก็ได้ครับ แจกหมดแจกอะไรนะครับ ได้แล้ว เอ้ย นะครับดูนะครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ย แล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย ดูครับดูฮะดูครับดูฮะ เอ่อกดกดเอ้ย เล่นอย่างเงี้ย ไม่มีตัว มาแล้ว ไม่มีตัว ไม่มีตัว นี่ครับชนะโคตรยากครับ แต่รู้ แต่ผมรู้ ต้องเอาตัวไหนออกดี ตัวนี้ ก็ เอา อันนี้เข้าไปแทน ก็ใครที่อยากให้ผมเล่นอัดคลิปตลอดไป ก็ คอมเมนต์นะครับ เฮ้ยเกลือครับเกลือ เกลือเป็นไงครับไอ้ดู ยายตายตายเลย ต่อไปก็ตะปู ลงตามก่อน ลงน้ำก่อนลงน้ำก่อน ไม่ ไม่เป็นไร ก็ อัศวินครับ อ้าวไม่เข้า มันต้องเป็นตะปูเออใช่ มันต้องเป็นตะปูนะครับ แต่ผมจะลองเอาดิ นี่ นี่ก็เข้าอยู่ เข้ากับตาย แล้วก็เวทครับเวทใช่ไหมครับ ไม่รู้ครับ เวทเดี๋ยวเข้าแล้วเดียวตาย โอ้น้ำมาทำไม แพ้นะครับแพ้อีกแล้ว เอาเล่นไปครับ ไม่หลงกลแล้วนะครับผม อ่า ปั๊บตายเลยครับโอ้โห มา แรกเริ่ม รอบแรกก็ ตุ่มโอ้ เยอะมากครับไปเจอแล้วเยอะมาก ไอ้นี่ก็เยอะมากเหมือนกันไม่รู้ครับสูสีกันมาก โอ้โห ตอนนี้ผมก็อยู่กับเพื่อนผมอยู่ โอ้ตอนนี้ตอนนี้โอ้โหโอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รู้วิธีการชนะแล้วนะครับ รู้วิธีการชนะแล้ว เออสุดท้ายตัวอะไร ยังไม่เคยถึง ฮะ ทำไมตัวนี้มา ก็ความมืดสิครับ รออะไร รอครับตีไปป่ะแพ้แล้ว ครับนะครับโอ้โหเก็บตังค์ได้ สิบแสนสตังค์ครับผู้เล่น เอ้าทำไมเข้าไม่ได้ เอ๊ะ อ้าวทำไมเข้าไม่ได้ รู้แล้วครับ ผลไม้ผมก็กำลังปลูก ครับ นี่ ไฟไฟผมก็ได้แล้ว <coughs> ได้เกือบหมดทุกตัวแล้วนะครับ <coughs> แต่ผมยังไม่เก่งเท่าไหร่ เช่นตัวเนี้ย ยังไม่เคยเห็นนะครับ ได้มาจากไหนไม่รู้ รู้ว่าผมพอได้เคยได้ครับเคยได้ ผมมีแต่ธาตุ ง่ายๆครับไม่มีธาตุตะปูอะไร ครับดูครับ นี่ นี่ครับนี่ นี่ครับนี่ เก่งไหมครับ ก็นี่ฮะ ก็นี่ฮะ นี่ ก็นี่ ก็นี่ ก็ ไม่รู้นะครับก็ ใครที่รู้ว่าตัวนี้เป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิป นะครับ บอกผมหน่อยนะครับผมก็จะได้สะสมเพชร ก็ไม่มีตัวเก่งอะไร ครับ แต่เป็นแค่นั้น นี่อยู่ที่ ก็ทำให้นะ อ่า ตัวนี้ค่ะได้ทำยัง ไม่มี โอ้เยอะมากครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ เยอะไหม โอ้โห นี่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  นี่นี่นึกว่าจะ นี่นี่นะ ผมเนี่ยกากมาก ก็คลิปนี้ใครที่ชอบครับก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ติดตามผมมีเยอะๆจะอัดคลิปใหม่นะครับขอบคุณ